ในชีวิตของคนเรา หากต้องพบเจอกับความผิดหวังหนักๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะสามารถกลับมายืนหยัดเป็นตัวตนของตัวเองได้หรือไม่ จากดาวรุ่งที่มีความเจิดจรัสมากที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น และได้รับการเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลในยุคของอาร์แซน เวนเกอร์ตั้งแต่อายุ 21 ปี ตลอดระยะเวลา 6 ปีแห่งความพยายาม ในที่สุด ทาคุมะ อาซาโนะ ก็จะได้พบเจอกับฟ้าหลังฝนอันแสนสดใสกับเขาสักที และนี่คือเรื่องราวของดาวเตะจากโบคุม ที่คุณบุนเดสจะมาชี้แจงแถลงไขให้สดับรับฟังกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบเจอคุณบุนเดสกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้เราจะกลับสู่เรื่องราวหลักในบุนเดสลีกานะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายคลิปนะครับ โดยวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทาคุมะ อาซาโนะนะครับ ที่กำลังได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากที่เยอรมันนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวนะครับซัดคนเดียว 2 ประตูนะครับ พาโบคุมบุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ 2-1 ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาดูช่องคุณบุนเดสครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็รบกวนกด Subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เผื่อว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนไปที่เพื่อนๆนะครับ แต่สำหรับคนที่เข้ามาดูเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทางคุณบุนเดสก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อถึงทาคุมะ อาซาโนะนะครับ แฟนบอลรุ่นก่อนๆน่าจะจำได้ดีนะครับ เพราะในยุคนั้นเนี่ยอาร์แซน เวนเกอร์เป็นคนการันตีความเก่งกาจของเขาด้วยตัวเองนะครับ ถึงขนาดเซ็นสัญญามาอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่เจ้าตัวเพิ่งอายุแค่ 21 ปีเท่านั้น แถมยังเพิ่งลงเล่นอาชีพครั้งแรกกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเพียงแค่ทีมเดียวด้วยนะครับ แต่แล้วนะครับความฝันอันยิ่งใหญ่ของอาซาโนะก็พังทลายลงไม่เป็นท่านะครับ นี่นับเป็นความผิดหวังหนักๆ ครั้งแรกในชีวิตการค้าแข้งของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่ออาซาโนะนะครับไม่ได้รับ Work Permit นะครับหรือในภาษาไทยเรียกว่าใบอนุญาตทำงานที่อังกฤษ ซึ่งก็รู้กันอยู่นะครับว่าการขอ Work Permit เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ นักเตะที่ไม่ได้เป็นขาประจำในทีมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ Work Permit ทำงานในอังกฤษ โดยเฉพาะในกรณีของอาซาโนะนะครับ เขาต้องนับเปอร์เซ็นต์ในการลงเล่นให้กับทีมชาติในปีนั้นๆ นับอันดับของ ranking FIFA ของทีมชาติของเขานะครับ แล้วก็ยังมีเงื่อนไขจิปาถะอีกมากมายนะครับทำให้อาซาโนะพลาดการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างที่ตัวเองใฝ่ฝันนะครับ แต่แล้วนะครับอาร์เซนอลก็ยังไม่ถอดใจนะครับ พวกเขาตัดสินใจปล่อยยืมตัวให้อาซาโนะไปค้าแข้งกับทีมอื่นๆ เพื่อที่จะรอเวลาที่จะขอ Work Permit ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นโอกาสครั้งแรกของเขานะครับที่ได้โชว์ฝีเท้าบนแผ่นดินยุโรปนะครับ และ ที่ที่อาซาโนะไปค้าแข้งครั้งแรกก็คือ แผ่นดินเยอรมันนั่นเองนะครับ แต่เป็นในศึกบุนเดสลีกา2นะครับกับสตุตการ์ด ซึ่งปีนั้นอาซาโนะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ มีส่วนช่วยให้สตุตการ์ดเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาได้สำเร็จนะครับ โดยในครั้งนั้นนะครับเจ้าม้าขาวเข้าวินในตำแหน่งแชมป์ของบุนเดสลีกา2นะครับ แล้วก็เลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาอย่างเต็มภาคภูมิ ฟังดูก็เหมือนทุกอย่างจะไปได้สวยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วระดับของบุนเดสลีกาสร้างปัญหาให้กับทาคุมะอาซาโนะเป็นอย่างมาก เพราะเขาแทบไม่มีส่วนร่วมกับสตุตการ์ดเลยในฤดูกาลนั้น จนทำให้ต้องลงเอยด้วยการกลับมาอยู่กับไอปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจบฤดูกาล ต่อมาในฤดูกาล 2018-2019 นะครับ อาซาโนะก็ได้โอกาสที่กลับไปลุยบุนเดสลีกาอีกครั้ง คราวนี้เขาได้รับการยืมตัวจากฮันโนเวอร์ เพื่อกลับไปพิสูจน์ตัวเอง แต่ก็เหมือนภาพเดจาวูฉายซ้ำนะครับ เมื่ออาซาโนะก็ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บรบกวนและโอกาสที่ได้ลงสนามน้อยเกินไป หนำซ้ำความผิดหวังครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นกับเขาอีกครั้งเมื่อฮันโนเวอร์ปฏิเสธเงื่อนไขที่จะเซ็นสัญญาแบบถาวร ทำให้อาซาโนะต้องกลับไปอยู่กับอาร์เซนอล ซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าอีกครั้งหนึ่ง นี่แค่นับเฉพาะเรื่องราวในสโมสรนะครับ อาซาโนะ ก็เจอกับความผิดหวังหนักๆไปแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ผมจะเล่ารวมถึงในทีมชาติให้ฟังด้วยเลยแล้วกันนะครับ ทาคุมะอาซาโนะนะครับเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติญี่ปุ่นตั้งแต่ยังเด็กเลยนะครับ โดยในปี 2016 ก็เป็นอาซาโนะคนนี้แหละครับที่นำทีมซามูไรบลูคว้าแชมป์เอเชียในรุ่น U23 ที่กาตาร์นะครับ และก็เดินนำทัพ พาทีมไปเตะในศึกโอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรครับ แม้ว่าญี่ปุ่นจะตกรอบนะครับ แต่อาซาโนะก็เป็นกำลังหลักให้กับชาติมาโดยตลอดนะครับ ต่อมาในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2018 นะครับ อาซาโนะก็ยังคงเป็นตัวหลัก ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับ แถมยังบุกมายิงประตูทีมชาติไทยด้วยนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานเลยนะครับ ลูกที่ญี่ปุ่นขึ้นนำเรา 2-0 นะครับ ที่อาซาโนะเบียดธนบูลเกษารัตน์นะครับ ก็ยิงผ่านกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไปนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ พอประกาศรายชื่อ ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่รัสเซีย กลับไร้ชื่อของทาคุมะอาซาโนะติดทีมไปด้วย นี่เป็นความผิดหวังของนักฟุตบอลคนหนึ่งเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ลองนึกสภาพถ้าเป็นตัวเราเราจะรู้สึกยังไงในเวลานั้นนะครับ ทาคุมะอาซาโนะ ก็ไม่มีวี่แววจะกลับมาเก่งเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กอีกเลยนะครับ ยิ่งตอนที่เขาตัดสินใจเซ็นสัญญาซบปาร์ติซานเบลเกรดนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่ของเซอร์เบีย หลังจากที่ออกจากอาร์เซนอลมานะครับ ก็ยิ่งตอกย้ำให้ทุกคนเชื่อว่าอาซาโนะก็คือดาวรุ่งที่ไม่สามารถแจ้งเกิดในโลกลูกหนังได้นะครับ แต่สุดท้ายนะครับกลับเกิดเรื่องหักปากกาเซียนขึ้นนะครับ เมื่ออาซาโนะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับปาร์ติซานเบลเกรดนะครับ ด้วยการตะบันไปถึง 30 ประตู และทำ 15 แอสซิสต์จากการลงเล่น 77 นัดรวมในทุกรายการนะครับ นั่นก็ดีเกินพอที่ทำให้โบคุ่ม ยื่นสัญญาให้กับอาซาโนะกลับมาค้าแข้งในบุนเดสลีกาเป็นคำรบที่ 3 ในฤดูกาล 2021-2022 ในฤดูกาลนี้ครับ แต่แล้วกำแพงหนาของคำว่าฟุตบอลระดับโลกนะครับ ยังคงขวางหน้าเขาอยู่ต่อไป เมื่ออาซาโนะ ลงเล่นในเลกแรกของฤดูกาลด้วยการทำประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ เขาต้องอาศัยความเป็นนักสู้ การปรับตัว และการฝึกซ้อมอย่างหนัก จนกระทั่งผลลัพธ์ของความพยายามก็บรรลุผล เมื่ออาซาโนะ ซัดประตูแรกของตัวเองได้ในแมตช์เดย์ที่ 20 ช่วยให้โบคุ่ม ไล่ตามตีเสมอโคโลน 2-2 ในบ้านของตัวเอง และมาระเบิดฟอร์มอย่างยิ่งใหญ่ ในนัดล่าสุด ซึ่งนับเป็นแมตช์เดย์ที่ 28 ด้วยการพาโบคุ่ม บุกเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ 2-1 นั่นทำให้เขาได้ใช้ท่าดีใจจากัว ท่าดีใจจากัว ต่อหน้าแฟนบอลของเขาเสียที หลังจากที่ไม่ได้โชว์มาเลยตลอดซีซั่น โดยฉายาจากัวของอาซาโนะนั้นนะครับ ได้มาจากความเร็วและก็การไล่แย่งบอลอย่างกัดไม่ปล่อยของเขานั่นเองครับ ส่วนในนามทีมชาติญี่ปุ่นนั้นนะครับ หลังจากความผิดหวังจากฟุตบอลโลกปี 2018 นะครับ อาซาโนะก็เป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติญี่ปุ่นมาโดยตลอดในยุค ของฟุตบอลโลก 2022 ครั้งนี้นะครับ ในรอบคัดเลือกโซนเอเชีย แม้จะยิงได้แค่ 3 ประตูนะครับ แต่เขาก็มีส่วนช่วยให้กับซามูไรบลูได้ไปโชว์ฝีเท้าที่กาตาร์ปลายปีนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ โดยจะอยู่ร่วมสายกับ เยอรมันและจะได้ฉะกันในฟุตบอลโลกนะครับ ซึ่งเยอรมันก็เป็นแผ่นดินอีกแผ่นดินหนึ่งที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องราวของทาคุมะอาซาโนะเป็นสภาพอากาศนะครับ ก็คง ต้องพูดได้ว่าวันฝนพรำในชีวิตของเขานะครับ น่าจะเคลื่อนผ่านไปแล้วนะครับ และคงถึงเวลาที่จากัวจะได้ออกล่าเหยื่อในวันที่ท้องฟ้าสดใสกับเขาสักทีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ได้สาระ และอยากแบ่งปันความรู้อันนี้ให้กับคนอื่นๆนะครับ ก็รบกวนกดแชร์ต่อให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามีคอมเมนต์อื่นใดเกี่ยวกับทาคุมะอาซาโนะนะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ครับผม เพราะผมจะได้รู้ว่าแฟนบอลบุนเดสลีกาเดินเคียงข้างกันอยู่ครับ เดี๋ยวไปเพิ่มเติมกำลังใจกันในช่วงคุณบุนเดสเดชส่งพูดครับ Kunbundes ในช่วงเดทส่งพูดวันนี้นะครับ ก็อยากจะพูดถึง เรื่องการตัดสินนะครับ การตัดสินอะไรก็ตามที่เราได้เห็นจาก สิ่งที่เรามองนะครับ สิ่งที่เรามองนั่นคือมุมมองของเราถูกไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่จะทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาในชีวิตเนี่ยเขาจะต้องมีเหตุผลที่เขาจะทำสิ่งนั้นขึ้นมานะครับ เราอาจจะไม่ใช่ตัวเขานะครับ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเขาจากสิ่งที่เท่าที่เห็นนะครับ ทางที่ดีคือควรจะ ดูไปก่อนหรือว่าถามเจ้าตัวไปด้วยเลยละกันนะครับ ว่าเหตุผลที่ทำแบบนั้นคืออะไรนะครับ เพราะเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนนั้นมีมากมายและก็หลากหลายและซับซ้อนนะครับ เราไม่มีวันเข้าใจบริบทของจุดที่เขาเป็นแน่ๆนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำใจเป็นกลางก่อนครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินหรือเชื่ออะไร ง่ายๆนะครับ นี่ก็นับว่าเป็น สติอย่างหนึ่งที่ควรจะมีในยุคนี้นะครับ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยข่าวสารมันรวดเร็วฉับไวเหลือเกินนะครับ เรื่องบางเรื่องก็เป็นเรื่อง หลอกลวง เรื่องบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริงนะครับ บางทีเราเห็นแค่บางส่วนในคลิปวิดีโอเนี่ย แต่เรื่องราวความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ น้องๆนะครับ ก่อนที่จะตัดสินเรื่องราวอะไรก็ตาม ควรที่จะ พิจารณาเหตุผลแล้วก็ดูให้รอบคอบก่อนแล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ